สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้บ่าวราญพาพี่พาน้องมาหากินในสาครับ
พาลูกๆมาตก เคยยังซิดเบ็ดบ่บ่าว
มาซิดเบ็ดปลานิลครับ
แม่นจ้ะ มาเฮ็ดเล่นอยู่นำไฮ่นำนาเนาะ
เป็นปลาเลี้ยงนะครับ
แม่นจ้ะ ปลาปล่อยแต่ว่าของบ่ได้ให้หัวอาหารเนาะ
แม่นครับ
พาลูกๆมาทำกิจกรรม จุ๊บ โอ้ย คือสิแห้งแท้บ่าว
เอาไหม ไหม เอาหัวอาหารมา
หัวอาหารไม่พอเด้อเว้ย เฮาก็ได้มาสามตัวแล้วเนาะบ่าวเนาะ ก็สิเอามาปิ้งหรือจะไปก้อย ไปจากก้อยกินกับดอกสะเดาเนาะบ่าวเนาะ มันสิลงน้ำเลยลูก ก้อยแล้วเฮาก็สิเอาไปขั่วหอมๆจ้ะ ช่วงนี้ก็ยังสิบ่ทันได้ออกไปหากินทางไกลเด้อจ้ะ ยังยากได้หลายอย่างอยู่จ้ะ สิเฮ็ดกอกๆแก๊กๆอยู่นำบ้านนี่ล่ะจ้ะ อ๋อ เอาลงใหม่เบิ่ง จอยย้อนลงแล้วบาด อ้าว บุกแซ่บ
อันหน่อย มันอันหน่อย
ขาดสองป่องครับ
โอ้ย หลุดอีก โอ้ย สมพอตึกลูกเลย เบ็ดเกาะกันบาดนี่ ถึกตาลูกซะ
ต้นหอมนั่งลง
คือเบาๆ นี่ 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 ได้แล้ว โอ้ ปลานิล
ปลานิลนวด
เอาลูกละ
จับพี่ได้บ่
จะเป็นบ่อะไรลูกละ
ว่างมันลูก ว่าง
นี่จ้ะ
โคตรได้บ่
สามตัว สี่ตัวแล้วจ้ะ โอ้ย ไก่สิพอกินแล้ว มาสามตัวแรกเฮา
มาต้นหอม
ทายบ่ทันจ้ะ
มา เอา เดี๋ยวพอใส่
ให้ต้นหอมเฮ็ดเบิ่งบาด
ปันปันสิกิน
มันพอลูก
เอาไปนั่นเลย
ทำนั้นตัวนั้นมาล่ะ จอยมันมาไกลแล้วนั่น
เอามา เจ็บแห้ง
ระวัง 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 กำลังดึง กำลังดึง ผลมันมาแล้ว ทั้งหญิงมันมากินอาหาร ไอ้หญิงตัวหล่นลงไป
ที่โด
โอ้ยคือตัวหน่อยจะปล่อยปล่อยลูกปล่อยให้พ่อจ๋าลง
พี่เอาพี่เอาพี่พอ
ตัวหน่อยโพดตัวหน่อยโพดเฮา ตัวสีงามๆ โอ้ต้นหอมก็ซิดเบ็ดเป็นอยู่ตัวนี่อ้าวเออหญิงเหยื่อหมดแล้ว
ลง
โอ้ยมัน เห็นจะได้ลงมันหนาว อุ้ยปลาหยา
นั่งไปป่าหอน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยผมเป็นจังหวะเลยเด็กหน่อยมาเหมือน
เดี๋ยว
ตัวหน่อยปล่อยลงไปได้ลูกเด้อมาเอาแต่ตัวงามๆ เออหญิงก็ได้ตัวใหญ่เดี๋ยววะไอ้ล่ะจับเอาปลาบ่รู้บ่ค่ะนี่บ่ เที่ยวหรือบ่คือหรือบ่ ยังดิ หาตัวจมูกเว้ย
นั่นคือแรก
เอาจับดู หญิงคือหมานแต่ว่า <laughs> โอ้หลายๆแต้มนะเว้ยหญิงตัวงามๆเลย
ปอบอีท
ต้นหอมเนี่ยที่ลูกจับลูกขึ้น
โอ้นั่นตัวงามแฮงเด้อจ้ะซ้ำ3-4นิ้วเนาะมาเนาะ นี่จ้ะปลาเฮา
อีพ่อ
นี่ แต่สิอ้วนๆนี่เด้อจ้ะเพราะว่าให้เด็กๆมีส่วนร่วมเนาะ ตัวงามๆเลย
อีไปแค่นั้นแข็ง
โอ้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 หญิงหนีซะเนาะเอาต้นหอมเอาต้นหอมเลยป่ะลูก ปุ๊บ นี่ <laughs> พูดตัวหน่อยหน่อย โอ้ยตัวหน่อย
นี่แข็ง
ลูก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 ปะนิ่นปล่อยลูกปล่อย โอ้
มันหลุด
รุดละ
ไอ้
เออปล่อยมันไปจับมันลง
ผู้พ่อเป็นผู้ใส่อาหารอาหารเฮาเป็น หยังก็บ่าวขนมปังกับ อาหารป่าเนาะหัวอาหารป่าเนาะจ้ะ
ไปเอาปลาเอกตัวแต่ใช่
ดึงระบอกดึงระบอกขาบ่จ้อยโอ้ย จอยคือหมานเด้อว่า
เด็ดมัน
เด็กๆถือใจขนาดมวนแห้งจ้ะ โอ้เก่งนะพุ่นเก่งเดี๋ยว
นี่แหละปลา
สิพาไปขึ้นสะเดา ไปก่อย ขึ้นดอกสะเดากำลังปรุงเลยจะเอาไปกินกับก่อยปลาแซ่บๆขันใส่มดแดง ก่อยแล้วก็จะเอาไปขั่วหอมๆกินจ้ะ
อยากเกิดหน่อย มัน
บ่อ้วนอะไรบ่อะไรบ่อะไรบ่ ตอนน้อง โอ้โอ้โอ้ยลุดลุดลุดทำไมลูกทำไม เป็นไงจอย ดึงมาบ่ แกมือต้นหอมแกมือ เอาต้นหอมคือหญิงไผจะได้ก่อนกันบาดเอ้า หญิงอาหารเบิดแล้ว มันโหแล้วพวกนี้เอามาหลอนว่ะ ดึงไปต้นหอมดึงไปลูก เออ โอ้ยหลุดแล้วไม่ไปพอใส่ให้ แน่ <laughs> มาร้านนี้ตัวกัน
อยากเล่นน้ำ
ผู้อยากเล่นน้ำก็อยากเล่นมันหนาวแต่ลบก็ลบ เหยื่อละลายแล้ว อ่านยังอยู่ แต่ว่าปลาบ่มา โอ้ยมันกินก่อนโอ้เอาหามาให้พ่อน้ำโอ้คือหมานแต่ว่า มาลูกมามาลูกมาโอ้ยพ่อมันได้เลยลูกได้ตัวบักงามเลยผุนโอ้เก่งเลยว่ะจอย พดเป็นบ่ล่ะลูกโอ้ลุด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  เอาลงนี่เอาลงนี่พอลงครูเฮา เป็นบ่ โอ้ได้7ตัวแล้วใกล้จะพอกินแล้ว นี่ มีแต่ตัวพอดีเลยจ้ะ มาปลาหม้อนี่เพิ่นคือบ่ใหญ่บ่คือบ่ใหญ่คือเฮาซื้อนำตลาดเนาะ
ปลาม่อน บ่มันปลา
มาร้านมิดเลย ดึงดึงอุ้ย <laughs> ได้ปลายังตัวใหญ่จ้ะ ไปสุดท้ายอ๋อ โอ้ยตัวใหญ่เลยพ่อก้อยแล้วบานนี้ โอ้ยพ่อล้านมาได้พ่อโตเลย โอ้ยมาเป็น <laughs> จะให้หมานแฮงโอ้ตัวบักใหญ่เลยพุ่น
ปลายัง
ปลาอย่างนี้ลูกเอ้ยแม่กับบ่จักคือกัน
ปลาปาก
ปลาปาก บ่ปลาปากเอ้ย ปลาปากปลาปากไง เอาพ่อก้อยละบานนี้พอแล้วพอแล้ว มาล้านยังนั่งนิ่งเซ้ยอยู่จ้ะสู้ลูกก็บ่ได้
ได้
พูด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  ตัวน้อยแห้งนี้นี่ ปล่อยปล่อยบ่คือบ่คือสู้ลูกก็บ่ได้บ่เป็นแห้ง โอ้ย
อาหารบ่ละ
โอ้ ใจ ตอนหาว่าครูมาใส่ไหมลูก พ่อลานบ้านไหนพ่ออันเลยเนาะหญิงเนาะโอ้ย รูปแล้ว <laughs> ว่าแล้วครูไปใส่ไหมลูก หอม โอ้มานเว้ย แล้วลงไปบ้าว สู่ลูกไว้จักเถื่อในครูไม่จะปลาลูก แมว โอ้ย นั่นได้อีกแล้ว มีแต่คนผู้เดียวได้ โอ้ยนี่ตนมาละเนี่ยสู่ลูกก็ไม่ได้ลงน้ำมานี่เอ้าเอ้า โอ้ย ไอ้จอยนี่หมานเว้ย ได้บ่ล่ะ โอ้ย รอบสุดท้ายโอ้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 พอหมานก่อนเว้ยรอบสุดท้ายแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิกลับขึ้นไป ก่อยแล้วเนาะมาเนาะ
ทำอาหารเลยครับ
ทำกับข้าวกินแล้ว
นี่พอมาแล
ต้นหอมไหน้บ่
ว
อ้าวหญิงรุดโอ้ต้นหอมรุดแต่จะพอจ้าผู้เดียว นี่ปลาของเขาเอามาเบิ่งเนี่ยเปล่า มาจ้ะ
กำลังงาม
พอดีเลยเนาะ
ไปปิ้งไปทอดครับ
เอาไปก้อย
ก้อย
เนียนปลาก้อยใส่ไข่ใส่มดแดงเนาะ นี่มดแดงอยู่น้ำหนาเขาหมดพุ่นนะอุ้ยห่างมีแล้วตัวเบา นี่ เนื้อปลาของเขาเนาะมาเนาะ
แม่นครับ
เขาก็สิ เอาหยังก็ รอเอาตั้งแต่เนื้อเพิ่นเนาะจ้ะเขาก็ไปสับเนาะ ถ้าเรามาล้างก็สิไปคั่นมดแดงบ่เบา
ไปคั่นมดแดงครับ
คั่นมดแดงให้
มดแดง เราก็คั่นมดแดงแล้วเรามาบีบน้ำออกครับ
แม่นจ้ะเพิ่นก็สิผงเนื้อนี่เนาะมาเนาะ
เป็นผงแบบนี้ครับถ้าเราบ่บีบน้ำบ่คั่นมดแดงเพิ่นก็สิเป็นเอเหล่เนาะ
แม่นจ้ะอันนี้เราบ่ได้กินดิบเด้อจ้ะเฮ็ดแล้วเราก็สิเอาไปคั่วรสไปหมกใส่ใบตองปิ้งเทื่อหนึ่งเนาะว่าเนาะ
เนี่ย แม่นครับ แม่นครับ
ส่วนเป็น ดูกเพิ่นกับหัวเพิ่นนั่นซะน้องเอาต้มไว้แล้วจ้ะ ส่วนหนึ่งเราก็แบ่งทอดให้เด็กๆเนาะ
แม่นครับ
เหลือก้อยบ่หลายจ้ะเหลือส่ำพอกินคาบหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าผักสะเดาเรา
ครับตอน
บ่ทันได้ไปหาอยู่แต่ว่าแนมเห็นต้นเพิ่นมีอยู่เนาะว่าเนาะ
มีอยู่
ก็ใส่ข้าวคั่วเข้าไปจ้ะ
ครับ มักหลายใส่หลาย
โอ้ยไก่ก็ได้ตอนบ่เฮ็ดงานก็บ่ฮ้อง
หอม มันรบกวนชาวบ้านชาวช่องแหล้ว
พริกเผ็ดเด้อบ่าวเด้อ
เผ็ดอยู่บ่
เด็กๆเบาๆนะคะ
ชิมมันก่อนเนาะเดี๋ยวจั่งแบ่งออกให้เด็กน้อย
แน่นอนบ่กินทอดปลาแล้ว
เนาะ กินแล้วบ่
เรียบร้อยอิ่มแล้ว มีแต่พ่อใหญ่น่ะ
ใส่ไปเลย
นี่ปลาฝีมือน้องหญิง
ผงนัว
พี่น้องจะไปน้องหญิงมาแต่ไสกะลูกฮักเขาเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
ทางสนองลูกหลายแห่งเด้อจ้ะ <laughs> มาเล่นน้ำ
น้ำปลาร้าไป
หอมเฮาก็สิเป็น นี่จ้ะ แต่ว่ามีต้นหอมเด้อบ่าวมื้อนี้เด้อเอาซ้ำที่
หอม ความที่มีก็ได้
มีผัก หอมเปรย์แล้วก็
แต่ละนี่
หอมแดงสะระแหน่จ้ะ
นี่ครับ ใส่ไปเลย
ว่าต้นหอมเฮาบ่มีเนาะเวลาก็
ดำไปเลย
ค่ำค่อยเข้ามาแล้วจ้ะสิไปส่งลูกสาวอีกเนาะไปส่งน้องหญิงนำจ้ะ
นี่ครับ
ใส่พริกสดลงไปนำเพื่อความแซ่บแล้วก็สีสันจักหน่อยเนาะบ่าวเนาะ
นี่ครับ
โอ้คือหอมไวแท้
หอม
เขาจะถือกันกับข้าวคั่วนี่แม่นหอมโลดเนาะ
หอม ลาบก้อยปลานิล ปลานิลปลาตะเพียนมีปลาปากมีตัวหนึ่งเพียนอยู่ว่าปลาปาก
บ่ล่ะสิได้จักโต
ร้านซื้อแต่3ตัว
แม่นอยู่บ่
โอ้ย
ที่เหลือมันจะน้องหญิงเบิด
แม่น3ตัว
<laughs>
โอ้หอมเลย หอมแห้งเลย
น้ำปลาใส่แล้วบ่นี่
ใส่แล้ว
คั่นออกนะ
หอมแล้วคั่นนี่มาร้านก็เอาใส่เกลือคั่นไปนำเด้อครับเพิ่นยังบ่ อันครับเพิ่นเนื้อเพิ่นสิผงนำ
ใส่เกลือแล้วเราก็ไปหา มดแดงใส่เนาะแต่ว่าตอนนั้นที่ไปหามดแดงตอนคั่นสนมบ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อจ้ะเพราะว่าย้านคลิปยาวโพดเนาะ
มดแดงใส่ครับ หอม
เราก็สิรวบรัดเขาเลยจ้ะ
นี่ครับนี่แซ่บๆนี่ครับ
หอมแล้วเนาะ หอมเป็นตานัวแล้วเนาะ
หอมนัวแล้วบ่ต้องซิมก็รู้ว่านัว
แม่นจ้ะ นี่อันนี้เราก็ทำการเอามาหมกกันเด้อจ้ะหมกใส่ตองหอมๆจ้ะ ปลาเราก็ได้สองหมกใหญ่จ้ะหมกละจานอยู่จ้ะ นี่ เดี๋ยวเราปิ้งสุกเรียบร้อยเราจั่งสิแกะให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ ปลาเอาหมกเรียบร้อยอุ้ย
นี่ครับ สวยงามมาก
โอ้เป็นตาแซ่บแท้บ่าว เอาใส่จานใส่จาน
เก็บพริกใส่ดิ
เอาคือจั่งซั้น
ปึ๊บ เรียบร้อยเดี๋ยวใส่ละ
สอนเนาะตอมเขา
นะคนๆจอย
นี่จ้ะ
หอม
หอมแห้งจ้ะ
น่ากินมาก
หมกใส่ใบตองทั้งหอมข้าวคั่วทั้งหอมใบตองบาดโอ้
นี่ครับ โอ้
เฮ็ดแตกๆเลยก็ได้บ่คลิกเองเฮ็ดแตกๆเลยก็ได้บ่เป็นหยัง นะโอ้ยมาเด้อจ้ะมากินข้าวกับก้อยปลากับบ่าวสนองเนาะบ่าวเนาะ
นี่ครับ ก้อยปลาแล้วครับก็ไปหมกครับ
อันนี้ก็สิเป็น
ยอดเลย
ก้างเพิ่นกับหัวเพิ่นเนาะ
นี่ ต้น ต้ม
ถ้าน้องต้มจะใส่น้ำเพิ่นเป็นข้นๆนี่คือน้ำมดแดงที่มาล้านคั้นออกเนาะบีบใส่ลงในหม้อจ้ะ
นี่ครับ
อันนี้เป็นปลาสนองอบลมร้อนเนาะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ทอดน้ำมันคือเด็กๆกินเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ก็เป็นคลิป หาอยู่หากินอยู่บ้านเด้อจ้ะพอได้พ้อพี่พ้อน้องเนาะเด็กๆอย่าเสียงดังลูก
นี่ครับ
ก็จั่งพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะคลิปนี้วันสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยจ้า